ที่อำเภอหนองสูงในจังหวัดมุกดาหารรถตู้คันใหญ่ที่มาจอดอยู่นอกตัวชนบทซึ่งเป็นรถของขบวนการค้ามนุษย์ที่นำโดยยงซึ่งได้ให้ติ่งผู้เป็นลูกน้องมาจอดไว้ที่กลางป่าเพื่อเตรียมส่งกลุ่มเด็กๆที่จับตัวมาได้ไปส่งให้กับคนที่ยงกับติ่งต่างเรียกว่านาย
ไอ้ติงเอ็งเฝ้าไอ้เด็กพวกนี้ไว้ให้ดีนะอย่าให้มันหนีไปได้โดยเฉพาะเด็กผู้หญิงไม่อย่างนั้นนายไม่เก็บเองไว้แน่ ได้เลยจ้ะพี่ยงสบายมากเลยจ้ะ เดี๋ยวข้าจะไปนอนพักสักงีบหนึ่งดูเอาไว้ให้ดีๆล่ะ โอ้ยปวดหัวจัง นี่เราอยู่ที่ไหนกันนะ
เด็กๆวัยไม่เกินสิบขวบที่ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กหญิงทั้งหมดถูกยงกับติ่งจับตัวมานับสิบชีวิตถูกอัดเบียดให้นอนด้วยกันภายในรถคันเดียว เมเด็กชายวัยแปดขวบเพียงคนเดียวในรถก็ฟื้นขึ้นมาคนแรกหลังจากสลบไปหลายชั่วโมง เมฆพยายามปลุกเด็กคนอื่นที่นอนเรียงกันในตอนแรกแต่ก็ไม่มีใครตื่นสักคน เมฆจึงมองออกไปข้างนอกกระจกรถตู้ที่ติดไปด้วยหนังสือพิมพ์เพื่อไม่ให้คนนอกส่องเข้ามาเห็นในรถและเมื่อเมฆเหมือนได้ยินเสียงเหมือนคนคุยโทรศัพท์มาจากติ่งที่ออกไปสูบบุหรี่ด้านนอกรถเด็กชายก็แอบเงี่ยหูฟังเรื่องที่เกิดขึ้น
ว่าไงไอ้ชัยเออพี่ยงนอนอยู่ฝากไปบอกนายได้เลยว่าเด็กผู้หญิงรอบนี้เพียบเลยว่ะส่วนเด็กผู้ชายที่ติดบางคนนึงเนี่ยหน่วยก้านมันดีอยู่ก็ลองถามนายดูก็แล้วกันว่าจะเอาไอ้เด็กนี่ไปทำอะไรได้เออเออ แย่แล้วทุกคนตื่นเร็วตื่นเร็วตื่นสิตื่น
เกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ แล้วแล้วพวกเรามาอยู่บนรถคันนี้ได้ยังไงอะ
เบาๆนะเดี๋ยวลุงคนนั้นตื่นมาได้ยินเอา
ยายไหมเป็นเด็กหญิงที่สนิทกับเมฆและเพราะไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้าเธอกำลังถูกคนกลุ่มนี้ฉุดขึ้นรถตู้เมฆที่ผ่านมาเห็นพยายามช่วยแต่ก็ถูกพวกของยงที่เป็นผู้ใหญ่กว่าทำร้ายจนสลบทั้งคู่จนทำให้ทั้งเมฆกับยายไหมถูกจับมาพร้อมกัน
ไอ้เจ้าคนพวกนั้นมันจับเราไปให้ใครก็ไม่รู้อะเห็นเรียกว่านายอะไรนี่ละ
หรือว่าลุงใจร้ายพวกนั้นจะเอาตัวพวกเราไปเป็นขอทานเหมือนที่แม่เคยบอกอ่ะ <laughs> กลัว แล้วพวกเราจะทำยังไงดีอ่ะ อยากกลับบ้านนะ
ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้เพราะไอ้ลุงนั่นน่ะมันนอนเฝ้าหน้ารถอยู่ต้องรอโอกาสเท่านั้นแหละ
แต่แล้วโอกาสของเมฆกับเด็กๆก็มาถึงเมื่อลูกน้องของยงที่กลับมานั่งเฝ้าฝั่งคนขับได้สักพักก็เกิดปวดหนักขึ้นมาจนต้องพุ่งตัวไปทำธุระที่พงไม้ไม่ไกลไม่ไกลจากตรงนี้มากเมฆจึงรีบทำเวลาในการปลดล็อกรถตู้ก่อนที่จะพายายไหมรวมถึงเด็กคนอื่นๆหนีลงมาได้
อย่าเสียงดังไปนะเดี๋ยวพวกคนใจร้ายมันได้ยินเอา
พี่เมฆถ้าลุงคนนั้นกลับมาแล้วไม่เห็นเราล่ะ
ถ้างั้นเอาแบบนี้นะยายไหมเธอรีบพาเด็กคนอื่นหนีไปที่อื่นก่อนพี่จะล่อพวกมันไปอีกทางเอง
ระวังตัวด้วยนะพี่เมฆ
ซึ่งก็เป็นอย่างที่ยายไหมคิดจริงๆเพราะหลังจากติ่งกลับมาที่รถแล้วไม่เจอเด็กๆมันก็รีบตะโกนโหวกเวกจนยงที่นอนอยู่รู้เรื่อง และเมื่อทั้งยงทั้งติ่งเห็นตัวเมฆเข้าก็รีบวิ่งตามไปทันที
เฮ้ยไอ้ติงเอ็งรีบไปหาเด็กที่เหลือซะเดี๋ยวไอ้เด็กนี่ข้าจัดการเอง ได้เลยครับพี่ยงหายไปไหนกันวะไวซะจริงเลยอะ
ด้านของเมฆที่อาศัยความตัวเล็กก็รีบอาศัยจังหวะที่ยงไม่ทันเห็นหลบเข้าไปในพุ่มไม้เด็กชายต้องแข่งกับความมืดสงัดภายในป่าไม่ให้เผลอส่งเสียงดังจนยงที่ตามหาตัวอยู่จับได้ เพราะถ้าหากถูกจับได้นั่นก็หมายถึงว่าเมฆก็คงจะไม่รอด
ไอ้หนู ยังไงเองก็ไม่รอดหรอกเว้ยรีบออกมาเถอะนะข้ารู้นะว่าเองน่ะซ่อนอยู่หลังพุ่มไม้นี่
แต่แล้วขณะที่ยงกำลังย่างสามขุมตรงมาที่เมฆใช้กำบังซ่อนตัวอยู่นั่นเอง ภาพของเงาอีกร่างที่เมฆเห็นเป็นเงาของร่างทะมึนคล้ายกับร่างของสัตว์ป่าขนาดใหญ่แววตาเป็นสีแดงฉานราวกับเลือดโผล่มาจากด้านหลังของยง มันส่งเสียงร้องปอกเจี๊ยกคล้ายกับเสียงลิงธรรมดาทั่วไปแต่นานเข้ามันก็ยิ่งทั้งโหยหวนหน้าวังเวงคล้ายกับเสียงของภูตผีมากกว่า
เฮ้ยเสียงลิงที่ไหนมาร้องวะวังเวงพิกล
และทันใดนั้นเองร่างของยงก็เหมือนถูกผลักให้ล้มลงไปกระแทกกับพื้นเมื่อตามอวัยวะส่วนต่างๆของยงเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดจากแผลเวอะก็ปรากฏเป็นร่างของผีป่าที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับลิงทะโทนในความมืด ทว่ายิ่งมันยื่นหน้าเข้ามามองเหยื่อไกลๆยงก็เหมือนได้ยินเสียงคล้ายเสียงคำรามกลั้วอยู่ในลำคอของมัน
ปล่อยปล่อยข้านะเว้ยไอ้ลิงผีนี่ อืม ไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่เลยอ่ะแต่ช่างเถอะ ข้าหิวจะตายอยู่แล้วอ่ะ <laughs>
จากนั้นเจ้าปีศาจก็ได้ลงมือกัดเนื้อหนังบริเวณส่วนนิ้วเท้าของยงซึ่งเป็นส่วนที่ผีอย่างมันชอบมากที่สุดก่อนจะดูดเลือดส่วนนั้นดื่มกินซวบซาบอย่างรวดเร็วเสียงกรีดร้องของยงทำให้ติ่งที่กำลังวิ่งตามหาเด็กๆที่เหลืออยู่ต้องรีบย้อนกลับมาดูลูกพี่ของมันทันทีก่อนที่จะพบกับภาพน่าสยดสยองอยู่ตรงหน้า
เกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ยพี่ยง นี่มันตัวอะไรวะเนี่ยหนีก่อนไว้อยู่ไม่ได้แล้ว นี่แกคิดแล้วว่าถ้าแกได้เห็นข้าครั้งหนึ่งแล้วจะได้มีชีวิตรอดกลับไปได้
และแน่นอนว่าภาพสยดสยองที่เมฆจะต้องเห็นเป็นลำดับถัดไปก็คือภาพที่ผีตนนั้นใช้มือที่เต็มไปด้วยกรงเล็บแหลมคมตวัดคอของติ่งให้ทั้งร่างผอมเกร็งกระแทกลงไปกองกับพื้นดินแข็งและดื่มกินเลือดจากบริเวณนิ้วเท้าที่เป็นส่วนโปรดของมันจนมีชะตากรรมศพไม่ต่างไปจากลูกพี่ของมัน ซ้ำร้ายดูเหมือนว่าผีที่มีรูปร่างอย่างลิงตนนั้นมันก็เหมือนจะได้กลิ่นของมนุษย์อีกตนที่เหลือรอดอย่างเมฆกำลังหลบซ่อนอยู่เพราะในช่วงที่เมฆเผลอขยับตัวขาของเขาก็เหมือนถูกหนามทิ่มจนเลือดออกจึงทำให้ผีตนนั้นได้กลิ่นเลือดหอมหวานแบบของเด็กโชยมาจากด้านหลังพุ่มไม้นั่นเอง
<laughs> นิ้วเท้าเองเนี่ยดูท่าทางน่ากินกว่าของผู้ใหญ่นั่นอีกนะ อย่าอย่ากินผมเลยนะช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
แต่แล้วทันใดนั้นเองก่อนที่ร่างของผีลิงกายยักษ์ตนนั้นจะกินเมฆก็ปรากฏร่างของหญิงปริศนามาบังร่างของเมฆเอาไว้อย่างรวดเร็วก่อนที่เธอจะใช้ดาบเหล็กไหลขึ้นขู่ผีตนนั้นด้วยน้ำเสียงที่น่าเกรงขาม จนผีลิงตนนั้นจากที่หมายจะเข้ามาเอาชีวิตของเด็กชายในตอนแรกตอนนี้กลับเริ่มสั่นกลัวเพราะไม่กล้าสู้กับอำนาจของเหล็กไหลเสียแทน
ปล่อยเด็กคนนี้ไปหากไม่อยากให้ข้าเอาเหล็กไหลทำร้ายเองเจ้าผีโป่งค่าง
<laughs> นี่แกเป็นใครกันแน่
ข้าเป็นใครไม่ต้องรู้ รู้แค่ว่าถ้าเองเข้าใกล้เด็กคนนี้อีกแม้แต่ก้าวเดียวข้าไม่เอาเองไว้แน่
หน่อยฝากไว้ก่อนเถอะ <laughs> อย่าเผลอกันแล้วกันไอ้หนู
จากนั้นร่างของผีโป่งค่างก็ได้หายไปเพราะไม่กล้าท้าสู้กับหญิงวัยกลางคนที่เพิ่งเข้ามาช่วยชีวิตเมฆเอาไว้ เมฆจึงได้ออกตามหายายไหมกับเด็กคนอื่นที่เขาบอกให้ไปหลบซ่อนตัวหญิงวัยกลางคนที่มาช่วยเมฆเอาไว้จึงได้พาเด็กทุกคนกลับไปส่งยังหมู่บ้านที่ขบวนการค้าเด็กได้จับตัวมาคืนสู่อ้อมอกของพ่อแม่อย่างปลอดภัย
แม่ แม่จ๋า
ไอ้หนู แล้วบ้านเอ็งอยู่ที่ไหนล่ะ ไม่กลับไปหาพ่อแม่เหมือนเพื่อนคนอื่นเขา
ผมไม่มีบ้านหรอกครับ จริงๆผมอยู่บ้านสงเคราะห์เด็กกำพร้า แต่ผมไม่อยากกลับไปที่นั่นอีกแล้วอ่ะ
เด็กชายเมฆจึงเล่าให้ฟังว่าตนเองเป็นเด็กกำพร้าถูกแม่ทิ้งตั้งแต่เกิดจนต้องเกิดและโตที่บ้านสงเคราะห์เด็ก ที่ความจริงเป็นแหล่งทารุณกรรมใช้แรงงานเด็กชั้นดีเมฆที่ทนไม่ไหวจึงได้ตัดสินใจหนีออกมา จนถูกรถตู้ขบวนการค้าเด็กจับตัวไปพร้อมกับยายไหมนั่นเอง เรนูได้ฟังอย่างนั้นก็เกิดความเห็นใจในตัวของเมฆขึ้นมา หญิงสาวเปิดผ้าคลุมหน้าออกให้เห็นใบหน้าที่ครึ่งหนึ่งมีรอยแผล แต่กลับไม่ได้สร้างความหวาดกลัวให้กับเมฆแม้แต่นิดเดียว
ป้าชื่อเรนู เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าหากไม่อยากกลับไปที่นั่นอีก ก็มาเป็นหลานของป้า ป้าอาจจะไม่มีเงินทองมาก แต่ก็พอจะเลี้ยงดูเองได้
จริงเหรอครับ ถ้าผมเป็นหลานของป้าแล้ว ผมก็จะได้เรียนวิชาการใช้ดาบปราบผีร้าย เหมือนกับคุณป้าด้วยใช่ไหมครับ
<laughs> ก็ถ้าเองสนใจ ป้าก็พร้อมที่จะถ่ายทอดวิชาให้ เอาไปกันเถอะ รถสองแถวตะผลมารอรับป้าแล้ว
ผีโป่งค่างมีใบหน้าคล้ายกับมนุษย์แต่มีเขี้ยวยื่นยาวไว้กัดกินเหยื่อรูปร่างสรีระเต็มไปด้วยขนคล้ายกับลิงป่าทว่ารูปร่างจัดว่าสูงใหญ่กว่าลิงทั่วไปมากโขจัดอยู่ในผีชนิดเดียวกับผีกองกอยนั่นคือดูดเลือดคนหรือสัตว์เป็นอาหารโดยเฉพาะอวัยวะบริเวณนิ้วเท้าซึ่งเป็นอาหารที่มารโปรดปราน มันออกหลอกหลอนผู้คนที่หลงมาในป่าเพื่อจับคนเหล่านั้นมาเป็นอาหารแต่ถ้าสิ่งมีชีวิตใดที่ถูกมันกัดแล้วมันก็จะดูดเลือดสิ่งมีชีวิตนั้นจนถึงแก่ความตายทันที